สวัสดีครับ วันนี้อ้นซำเหมาก็จะมาสอนเล่นเพลง
ไม่ลดให้ดีกว่าขาดทุน
หลงกลนะครับ
ดอกก็ไม่ได้
ก็ จะเล่น intro มี2ลายนะครับ
บางนี่ต้องมีดอกนะ
เล่นพร้อมกันนะครับ ลายแรกครับ
พ่อเราจะพูดอยู่เชียว
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เงินเยอะเงินน้อยบอส อยู่ที่ว่าเจ้าหนี้คุณหน่อยได้เบิกยืมหน่อยได้ ไม่ดีอย่าท้อ เราต้องใจเขาใจเราเราต้องเป็นเจ้าหนี้บ้างเราท้อ
นี่คือลายที่1นะครับ ส่วนลายที่2นี้จะเล่นแบบนี้ครับ
ไม่ได้ค่ะค้างไม่ได้ ใจเขาใจเราพ่อ ไม่ได้ต้องเป็นเงินพิเศษเท่านั้น
นี่คือลายที่2นะครับ เราจะเล่นพร้อมกันนะครับ
โอเคครั้งที่แล้วแต่7,000ใช่ไหม เราจะจ่าย
รับมอบต้องรับมอบคู่แล้วแชร์ชื่อคู่
จ่าย7,000
ในฐานะผู้จัดการของเสกโลโซจ่ายให้4 บาท
เรียบร้อยได้เงินมาแล้ว
เงียบๆนั่งนับแต่ตังค์นะจ๊ะ ไม่
โอเค
อะไรหมั่นไส้พ่ออยู่ตอนเนี้ย